วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศในการเปลี่ยนสีหลังคาเก่าให้เป็นหลังคาใหม่ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องรื้อหลังคาเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วบรรยากาศของบ้านหลังนี้ครับคือบ้านลูกค้าซึ่งมีอายุที่ยาวนานมาก จากที่สอบถามก็คือประมาณ 20 ปีกว่าได้แล้ว และหลังคาที่เสื่อมสภาพมาก มีการซีดโทรมแล้วก็ออกสีดำเนื่องจากว่าเป็นพวกฝุ่นคราบตะไคร่ต่างๆนะครับ และจะดูให้ตัวบ้านนั้นไม่สวยงาม วันนี้ช่างบุญมาและทีมงานจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศในการทำงานเปลี่ยนสีหลังคาเก่า ให้เป็นหลังคาใหม่นั้น แล้วออกมานั้นจะสวยงามขนาดไหน และขั้นตอนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามช่างบุญมาไปดูกันเลยครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับกระบวนการขั้นตอนแรกเลยคุณผู้ชมทำการฉีดชำระล้าง เอาพวกคราบฝุ่นตะไคร่ต่างๆดำๆที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เห็นไหมครับ หลุดออกไปเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะลงสีนั้นจะลงไพรเมอร์นั้น เราต้องชำระล้างพื้นที่หลังคาที่กว้างๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทั้งหมดนี่นะฮะออกให้หมดก่อนเรียบร้อยเลยนะครับผมจากพื้นที่เนี่ยเราจะล้างทุกรอยต่อทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากๆนะครับ ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังล้างเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากที่เราได้ล้างบนหลังคาแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นสีแดงเนื่องจากว่าสีเก่าที่เกาะติดกับหลังคานั้นมานานนั้น ซึ่งมีอายุที่ 20 ปีได้เนี่ย หลุดล่อนออกมาแล้วจะเห็นระหว่าง ล้างแล้ว กับยังไม่ได้ล้างเห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันมาก พอล้างหลังคาเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการขั้นตอนต่อไปเลยคุณผู้ชม การพ่นไพรเมอร์นะครับหรือตัวกาวนะครับ จะยึดเกาะได้ดีมากเวลาเราลงสีนะครับ ตัวไพรเมอร์นี้คือจะเป็นตัวกาวนะครับ ที่จะช่วยยึดเกาะเรื่องของคุณภาพเรื่องของสีนั้นยึดเกาะได้ดี และมีอายุที่ยาวนานนะฮะถ้าเราไม่พ่นตัวนี้นะครับ สีก็จะลอกไวนะครับ ก็จะหลุดล่อนได้เร็วนะครับ ตอนนี้เป็นกระบวนการขั้นตอนสุดท้ายคือการพ่นสี เดี๋ยวเราไปดูทีมงาน กำลังจะติดตั้งแล้วก็ทำการพ่นสีนะครับ ว่าลักษณะการพ่นสีนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวหลังจากพ่นสีเสร็จเนี่ยเรามาดูกันว่าสีมันจะออกมาสดใหม่แล้วงดงามได้ขนาดไหนนะฮะ พ่นสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มองภาพรวมแล้วเป็นไง สวยงามไหมครับ อยากทำสีหลังคาบ้านใหม่ ไม่ต้องรื้อหลังคาครับ เราก็มีวิธีการพ่นสีนั่นเอง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนหลังคาเลย ลูกค้าจะได้สีหลังคาใหม่แล้วกลับมาสดใหม่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างบุญมาต้องลาไปก่อน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วครั้งหน้ามีงานที่ไหนต่อ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ